สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอระบบจัดการกลุ่มอุปกรณ์เครือข่ายจำลองเพื่อรองรับการฝึกปฏิบัติทางด้านเทคโนโลยีเครือข่ายค่ะ จัดทำโดยนางสาวกัลยรัตน์ อินตา และนายภัทรพงษ์ อินทับทิม อาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลภัส ประดิษฐ์ทัศนีย์ ที่มาและความสำคัญ การศึกษาด้านเทคโนโลยีเครือข่ายและระบบ ในปัจจุบันจำเป็นต้องอาศัยการศึกษาทั้งในทางทฤษฎีและทางปฏิบัติ ซึ่งการศึกษาผ่านทางทฤษฎีอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอต่อการทำความเข้าใจ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จึงได้มีการสร้างห้องปฏิบัติการขึ้น เพื่อให้นักศึกษาได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้ทดลองออกแบบระบบเครือข่าย ทดลองแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ให้ครบรอบด้าน อย่างไรก็ตาม ห้องปฏิบัติการอาจไม่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เนื่องจากอาจติดปัญหาในเรื่องของทรัพยากรที่ไม่เพียงพอต่อจำนวนผู้ใช้งาน ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นในทุกๆปี ผู้พัฒนาจึงสนใจศึกษาและพัฒนาระบบจัดการกลุ่มอุปกรณ์เครือข่ายจำลอง เพื่อรองรับการฝึกปฏิบัติการทางด้านเทคโนโลยีเครือข่ายขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาที่กล่าวข้างต้น และเพื่อรองรับการใช้งานในกรณีที่นักศึกษาไม่สามารถเข้าใช้งานห้องปฏิบัติการได้ ซึ่งระบบนี้สามารถฝึกปฏิบัติการได้โดยการเข้าใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ โครงงานนี้จะมุ่งเน้นการพัฒนาให้เป็นสื่อการเรียนการสอนออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบ เพื่อให้สามารถใช้ได้ทั้งการเรียน การสอน การฝึกปฏิบัติ รวมไปถึงการสอบวัดผล วัตถุประสงค์ เพื่อให้สามารถใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบสำหรับนักศึกษาแขนงเทคโนโลยีเครือข่ายและระบบ แก้ไขปัญหาด้านทรัพยากรไม่เพียงพอ เพื่อให้นักศึกษาสามารถเชื่อมต่อเข้ามาฝึกปฏิบัติการจากภายนอกได้ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือที่ช่วยลดระยะเวลาในการตรวจแบบฝึกหัดของนักศึกษา เทคโนโลยีที่ใช้ Virtualization Technology เทคโนโลยีการจำลองเครื่องคอมพิวเตอร์เสมือน VMware ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการสร้าง การจัดการเครื่องเสมือน GNS3 โปรแกรมที่ใช้ในการจำลองการทำงานของระบบเครือข่ายและการตั้งค่าอุปกรณ์เครือข่าย Django Framework เป็นเฟรมเวิร์กที่ใช้ในการพัฒนาระบบ OnLab Angular เป็นเฟรมเวิร์กที่ใช้ในการพัฒนา GNS3 Web GUI Python เป็นภาษาที่ใช้ในการพัฒนาระบบ Amazon RDS เป็นฐานข้อมูลที่ใช้ในการเก็บข้อมูลในระบบ
สถาปัตยกรรมของระบบจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน คือส่วน Client และส่วน Server ส่วน Client จะแบ่งเป็น 3 บทบาทด้วยกันคือผู้เรียน ผู้สอน และผู้ดูแลระบบ ส่วนของ Server จะมีการควบคุมผ่าน vCenter Server เป็นหลัก เพื่อให้สามารถควบคุมและจัดการเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่มีอยู่ในระบบแบบรวมศูนย์กลาง โดยจะประกอบไปด้วยเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่ทำหน้าที่ให้บริการเว็บไซต์ OnLab และ GNS3 Web GUI ที่มีการเข้าใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ และเมื่อผู้ใช้งานทำแบบฝึกปฏิบัติที่อยู่ในระบบ GNS3 Server จะทำหน้าที่ในการให้บริการจัดเก็บและประมวลผลการตั้งค่าอุปกรณ์เครือข่ายต่างๆ
ฟังก์ชันหลักของระบบจะถูกแบ่งออกเป็น 3 บทบาท คือ ผู้เรียน ผู้สอน และผู้ดูแลระบบ ผู้เรียนจะสามารถเข้าใช้งานคอร์สเรียนได้ โดยในแต่ละคอร์สเรียนจะประกอบไปด้วยแบบฝึกปฏิบัติ ที่แสดงโจทย์และข้อกำหนดในการทำแบบฝึกปฏิบัติ เมื่อผู้เรียนอ่านโจทย์และข้อกำหนดเรียบร้อยแล้ว ทำการกดเริ่มแบบฝึกปฏิบัติ โดยการกดปุ่ม Start Lab ระบบจะนำผู้ใช้งานไปยัง GNS3 Web GUI เพื่อทำการทดลองสร้างระบบเครือข่าย หรือทำการทดลองตั้งค่าอุปกรณ์เครือข่ายตามที่โจทย์กำหนด ในระหว่างการทำแบบฝึกปฏิบัติ ผู้เรียนสามารถตรวจสอบความถูกต้องของแบบฝึกปฏิบัติของตนเองได้ โดยการกด Check Result ระบบจะแสดงจุดที่แตกต่างและคะแนนแบบฝึกปฏิบัติของผู้เรียน ผู้เรียนทำการตรวจสอบจุดที่แตกต่างและแก้ไขแบบฝึกปฏิบัติของตนเอง เพื่อให้ถูกต้องและได้คะแนนมากที่สุด โดยสามารถทำการตรวจสอบความถูกต้องได้ตลอดระยะเวลาที่กำหนดของการทำแบบฝึกปฏิบัติ ผู้สอนสามารถทำการแก้ไข หรือสร้างแบบฝึกปฏิบัติ โดยการใช้เครื่องมือในการแก้ไขแบบฝึกปฏิบัติ หรือ Markdown Editor โดยการแก้ไขรายละเอียดโจทย์ผ่านเครื่องมือที่จัดเตรียมไว้ เมื่อแก้ไขเสร็จสิ้นสามารถทำการกดอัปเดตผ่านหน้าเว็บไซต์ได้ทันที การจัดการเทมเพลตและการรายงานผลแบบฝึกปฏิบัติ หรือหน้าแดชบอร์ด ผู้สอนสามารถสร้างระบบจำลองเครือข่ายสำหรับแบบฝึกปฏิบัติได้ผ่านหน้าแดชบอร์ด โดยการกด Create Template ผู้สอนสามารถตรวจสอบความถูกต้องของแบบฝึกปฏิบัติ และให้คะแนนแบบฝึกปฏิบัติของผู้เรียนได้ผ่านหน้าแดชบอร์ด โดยการกด Check Result ในแถวของรายชื่อผู้เรียนที่ต้องการ ระบบจะแสดงจุดที่แตกต่างของการตั้งค่าอุปกรณ์เครือข่ายระหว่างเฉลยของผู้สอน และแบบฝึกปฏิบัติของผู้เรียน ผู้สอนทำการตรวจสอบจุดที่แตกต่าง และจุดที่ส่งผลต่อผลลัพธ์เพื่อทำการให้คะแนนแบบฝึกปฏิบัติ สรุปผลการดำเนินงาน การจัดทำโครงงานระบบจัดการกลุ่มอุปกรณ์เครือข่ายจำลองเพื่อรองรับการฝึกปฏิบัติการทางด้านเทคโนโลยีเครือข่าย เป็นสื่อการเรียนการสอนที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ผู้เรียนและผู้สอนของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากผู้เรียนและผู้สอนสามารถใช้ระบบนี้ได้ทั้งในการเรียนการสอนทางภาคทฤษฎีและทางปฏิบัติ เช่น การฝึกปฏิบัติในคลาสเรียน การสอบวัดผล การฝึกปฏิบัติเพื่อสร้างความคุ้นชินในการตั้งค่าอุปกรณ์เครือข่าย ผู้เรียนจะได้คิดวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยตนเอง โดยที่ผู้เรียนและผู้สอนสามารถเข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์ได้ทันที ไม่ต้องเข้าใช้งานห้องปฏิบัติการในกรณีฉุกเฉิน เช่น การเกิดโรคระบาด หรือการเกิดภัยพิบัติ เป็นต้น กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ